วิวัฒน์ชัยโหตวาสยะ นะครับ มีอีกหลายท่านนะครับผมกำลังดูหน้าอยู่นะครับ
ครับตอนนี้พอพร้อมแล้วเชิญพระท่านนายกยิ่งลักษณ์มาเลยครับ
ลูกเสือตะเบ๊ะตะเบ๊ะ ตะเบ๊ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาเลยครับมาเลยครับ
หนึ่งสองสาม
เออ ไม่ไม่เดินเดินเดินมาทางนี้นะครับ
โอเค อ่าเนตรนารีทำอะไรได้บ้างคะ
เอาทักทายกับพี่น้องชาวอุบลด้วยครับ
แค่นี้เหรอโอ้
พี่น้องหันหน้ามาทางนี้เลยนะครับ
กระจอกกระจอก นี่อะไรคะ
วันนี้เรามาแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ตะเบ๊ะ
นะครับในนามของคนไทยนะครับ
อ๋อ โอ้เข้มแข็งหน่อย
ชาวอุบลราชธานีทุกๆคนนะครับในความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ
ท่านผู้แทนท่านผู้แทน
ต่อสถาน ของพระมหากษัตริย์นะครับ
ท่านผู้แทนยืนข้างหลังท่านผู้แทนยืนข้างหลัง
เออ หน้าเดิน
ผู้ใดมีสวนไปแปลงปลูกเลยผู้ใดมีสวนไปมาเลย
พี่น้อง เบี้ยเดี๋ยวเบี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปครับเดี๋ยวให้ท่าน
เอาท่านผู้แทน ท่านผู้แทนอยู่ข้างหลังสแตนผู้แทนมาเลยครับท่านผู้แทนทุกคนเชิญครับ พี่น้องอย่าบ้าอย่าบ้าอย่าบ้าจะเฝ้าผูกเฝ้าผูกสักวัน
ครับขอต้อนรับท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับท่านวิโรจน์พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์ครับพี่น้องครับ เชิญข้างหลังครับท่านนะครับในโอกาสนี้นะครับท่านนายกคนที่ยี่สิบแปดของประเทศไทยท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะทักทายกับพี่น้องชาวอุบลครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับท่านครับ
สทสทเชิญข้างหลังด้วย
เปิดทางไว้ลูกเดี๋ยวท่านเดินมา ลูกเสือเล็กตะเบ๊ะ เย่
เรียนท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็ท่าน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย นะคะแล้วก็ขออนุญาตสวัสดี พี่น้องชาวอุบลราชธานีแล้วก็แฟนเพจของยิ่งลักษณ์ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องเรียนว่าดิฉันรู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาร่วมกับแฟนเพจนะคะที่จะมาช่วยกันปลูกร่วมกันปลูกดอกดาวเรืองซึ่งเป็นดอกสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเหลืองที่เป็นสี ประจำวันพระราชสมภพของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะก็ ต้องเรียนว่าวันนี้เราจะมาร่วมจิตร่วมใจกันในการร่วมปลูกดอกดาวเรืองให้เหลืองสะพรั่งในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงที่จะมีการมีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะเพื่อคนไทยทุกคน พวกเราทุกคนนั้นจะได้ ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราอย่างหาที่สุดมิได้นะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ก็อยากจะขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชน นะคะเดี๋ยวไปร่วมกันในการปลูกดอกดาวเรืองด้วยกันนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับ การเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนเพจทุกท่านขอบคุณที่พี่น้องประชาชนมาต้อนรับกันแล้วก็มาร่วมกันปลูกในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวพวกเราทุกคนไปร่วมกัน